ในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ไขแบบฟอร์มใบเสร็จรับเงิน เพื่อให้แสดงเลขที่เช็ค ซึ่งรับมาจากลูกค้าที่ด้านท้ายของแบบฟอร์มใบเสร็จรับเงิน โดยในแบบฟอร์มปกติ หรือแบบฟอร์มมาตรฐานที่โปรแกรม Express เตรียมไว้ให้ จะแสดงเลขที่เช็คในส่วนกลางของแบบฟอร์ม เนื่องจากหากนำไปแสดงไว้ที่ส่วนอื่นของแบบฟอร์ม เช่น ด้านบน หรือด้านล่างของแบบฟอร์ม จะมีข้อจำกัดว่าจะแสดงเลขที่เช็คได้เพียงหนึ่งรายการเท่านั้น แต่ในวิดีโอชุดนี้ นอกจากผมจะแสดงการนำเลขที่เช็คมาไว้ที่ส่วนล่างของแบบฟอร์มแล้ว ยังสามารถแสดงรายละเอียดของเช็คที่รับชำระเข้ามาได้สูงสุด สอง ฉบับ ซึ่งเมื่อคุณดูวิดีโอชุดนี้จบแล้ว ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ในกรณีที่มีการรับเช็คมากกว่า สอง ฉบับ หรือจะนำไปใช้กับกรณีที่รับชำระด้วยวิธีการอื่นๆ นอกเหนือจากรับเป็นเช็คได้เช่นกัน เช่นในกรณีรับชำระเป็นเงินโอนผ่านบัญชีธนาคาร และเช่นเคย ผมจะแสดงคำสั่งที่ต้องใช้ให้เห็นไปพร้อมๆกัน จะไม่ก๊อปปี้คำสั่งที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วมาแสดงในคราวเดียว เพื่อให้ได้เห็นว่าเวลาเกิดข้อผิดพลาดจากการแก้ไขแบบฟอร์ม จะใช้วิธีการแก้ไขข้อผิดพลาดดังกล่าวนั้นแบบไหน แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาในจุดนี้ ก็สามารถกรอไปที่ท้ายสุดของวิดีโอนี้ เพื่อชมโค้ดคำสั่งที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วได้เลยครับ เพราะในระหว่างการเขียนโค้ดคำสั่งแก้ไขแบบฟอร์ม ผมจะพยายามแทรกเนื้อหาหรือหลักการเขียนโปรแกรมพื้นฐานเข้าไปด้วย สำหรับบางท่านที่มีพื้นฐานทางด้านนี้มาก่อนแล้ว อาจจะฟังดูเยิ่นเย้อก็สามารถกรอผ่านไปในส่วนที่ต้องการได้ครับ แต่ผมขออนุญาตกับทุกท่านไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า จะขออธิบายหลักการให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจ หรือเพิ่งเริ่มมาลองแก้ไขแบบฟอร์มได้เข้าใจหลักการพื้นฐาน เพราะจุดประสงค์ของการทำวิดีโอของผมคือ นอกจากจะให้ทุกท่านได้รับผลลัพธ์ หรือได้แบบฟอร์มตามที่ต้องการแล้ว ยังอยากแทรกเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันด้วยครับ และหากดูวิดีโอชุดนี้จนจบแล้ว แต่ยังไม่เข้าใจขั้นตอนหรือคำสั่งต่างๆ ที่เห็นในวิดีโอนี้ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองดูซ้ำอีกรอบ และอาจจะย้อนไปดูวิดีโอสอนการแก้ไขแบบฟอร์มชุดก่อนก่อนที่ผมได้ลงไว้ ทั้งนี้การแก้ไขแบบฟอร์มมีส่วนของหลักการเขียนโปรแกรมผสมอยู่ ซึ่งเป็นพื้นฐานทักษะที่สำคัญในยุคนี้ ที่นักวิชาการผู้มีความรู้ได้แนะนำให้ทุกคนได้ศึกษากัน ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อใจกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอชุดนี้ ผมอยากจะเน้นย้ำอีกทีว่าวิดีโอชุดนี้ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัท Express ดังนั้นหากคุณพบปัญหาหรือมีข้อติดขัดในการปฏิบัติตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไป ขอให้ส่งคำถามมาทางอีเมลที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับการแก้ไขแบบฟอร์มในโปรแกรม Express จะมีแบบฟอร์มอยู่ สอง ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง แบบฟอร์มชนิดดั้งเดิม และ สอง ก็คือฟอร์มแบบใหม่ ปรับฟอนต์ได้ ใส่รูปภาพในแบบฟอร์มได้ ในวิดีโอชุดนี้ผมจะสอนการแก้ไขจากแบบฟอร์มชนิดดั้งเดิมครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เข้าโปรแกรม Express และเข้าในหน้าจอของแบบฟอร์มที่ต้องการแก้ไขสำหรับใบเสร็จรับเงิน จะอยู่ในเมนูการเงินข้อ หนึ่ง รับเงิน และเลือกเข้าที่ข้อ ห้า ย่อย รับชำระหนี้ เมื่อเปิดเข้าไปในหน้าจอรับชำระหนี้แล้ว ให้ค้นหาใบเสร็จที่มีการรับชำระด้วยเช็คขึ้นมาสักใบหนึ่งครับ จากนั้นให้คลิกปุ่มข้างไอคอนรูปเครื่องพิมพ์บนแถบ toolbar เพื่อเปิด dropdown ที่แสดงเมนูย่อยออกมาครับ เลือกข้อ หกนำต้นฉบับนี้เส้นมาเป็นแบบทดสอบในช่องฟอร์มที่ให้เลือกเป็นฟอร์มที่คุณไม่ได้ใช้งานจริง เพราะในการแก้ไขแบบฟอร์มอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น จนทำให้ไม่สามารถพิมพ์แบบฟอร์มนี้ได้เลย ดังนั้นไม่แนะนำให้แก้ไขจากแบบฟอร์มจริงที่คุณใช้งานอยู่นะครับ ให้ใช้เป็นฟอร์มอื่นแทน ซึ่งเมื่อคุณได้ศึกษาวิธีแก้ไขจากวิดีโอชุดนี้แล้ว และแก้ไขจนได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันกับในวิดีโอ จึงนำคำสั่งที่สมบูรณ์แล้วไปใช้กับแบบฟอร์มจริงของคุณครับ ดังนั้นในตัวอย่างนี้ ผมจะเลือกแก้ไขในฟอร์มที่ สอง และเลือกเป็นฟอร์มแบบดั้งเดิม และคลิกที่ปุ่มตกลง หลังจากนั้นให้คุณเข้าที่ข้อ สอง แก้ไขแบบทดสอบ เลือกเป็นฟอร์มที่ สอง ตามที่ได้คัดลอกฟอร์มต้นฉบับมา และเลือกฟอร์มแบบดั้งเดิมเช่นเดียวกัน เมื่อเข้ามาในหน้าจอแก้ไขแบบฟอร์มแล้ว เราจะมาดูกันในส่วนของ Report Frame ซึ่งเป็นส่วนการแสดงผล อะไรก็ตามที่เราพิมพ์ในส่วนของ Report Frame จนถึงด้านท้ายคือ End Frame จะแสดงออกมาเวลาพิมพ์แบบฟอร์มใบเสร็จรับเงินนี้ด้วย ชื่อตัวแปรต่างๆที่เห็นอยู่ น่าจะพอให้คุณคาดเดาได้ว่าเป็นตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลใด เช่น ตัวแปรลูกหนอน Cust Code ก็จะแสดงรหัสลูกค้า ตัวแปรลูกหนอน Cust Name ก็จะแสดงชื่อเต็มของลูกค้าที่เรารับชำระในใบเสร็จใบนี้ ลองพิมพ์มาดูทางจอภาพกันสักรอบก่อนการแก้ไขนะครับ เพื่อให้เห็นว่าตัวแปรต่างๆใน Report Frame แสดงผลออกมาตามข้อมูลที่เราได้ป้อนเข้าไปในหน้าจอนี้ อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนต้น ในแบบฟอร์มมาตรฐานของโปรแกรม Express ได้เตรียมส่วนของการแสดงเลขที่เช็คมาให้แล้ว ดังจะเห็นได้จากในบรรทัด ไอ เอส ที่มีข้อความชำระโดยอื่นๆ และในบรรทัด ไอ บี ที่มีตัวแปรลูกหนอน by ตามด้วยลูกหนอน check name และ check date ตามลำดับ แต่จะสังเกตว่าด้านหน้าของทั้งบรรทัด ไอ เอส และ ไอ บี นี้ มีการใส่เครื่องหมายดอกจันเอาไว้ ซึ่งจะหมายถึงว่าทั้งสองบรรทัดนี้จะไม่ทำงาน และไม่แสดงผลออกมาในแบบฟอร์ม ผมจะเล่าถึงแนวทางการแก้ไขแบบในครั้งนี้เอาไว้ก่อนครับ คือเราจะให้ทั้งสองบรรทัดดังกล่าวนี้ถูกเปิดการใช้งานขึ้นมา แต่ไม่ต้องแสดงผลออกมาในแบบฟอร์ม จากนั้นเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ เพื่อเก็บค่าเลขที่เช็ค และข้อมูลอื่นๆ เช่น วันที่เช็ค จำนวนเงินในเช็ค และชื่อของธนาคารที่สั่งจ่ายเช็คใบนี้ ที่ต้องมีการฝากค่าเอาไว้ก่อน ก็เพราะว่าหลักการของการพิมพ์แบบฟอร์มในโปรแกรม Express จะอ่านค่าจากซ้ายไปขวา และจากบนลงล่าง ถ้าเป็นตัวแปรที่อยู่ในส่วนอื่น เช่น บรรทัดที่เป็น เอส อี หรือบรรทัดที่เป็น เอส ยู ค่าของตัวแปรต่างๆ ที่อยู่ในบรรทัดเหล่านี้ ในหนึ่งบิลจะมีเพียงค่าเดียว ตัวอย่างเช่นในหนึ่งบิล เลขที่ใบเสร็จก็จะมีเพียงเลขที่เดียว มีวันที่ของใบเสร็จได้เพียงวันที่เดียว หรือชื่อบริษัทของเราที่แสดงที่หัวบิล ก็จะมีเพียงชื่อเดียว นอกจากเราจะเขียนโค้ดคำสั่งเพื่อไปเปลี่ยนให้เป็นค่าอื่น ไม่อย่างนั้นค่าในตัวแปร ก็จะเป็นค่าคงที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่สำหรับตัวแปรที่อยู่ในบรรทัด ไอ เอส หรือ ไอ บี ซึ่งเป็นบรรทัดที่จะมีการวนลูป หรือพิมพ์ค่าออกมาได้มากกว่าหนึ่งบรรทัด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ให้คุณนึกถึงว่าในบิลขายใบหนึ่ง เราอาจจะขายสินค้าได้หลายรายการ อาจจะเป็นสิบรายการ ดังนั้นในแบบฟอร์มบิลขาย หรือจะเป็นบิลซื้อก็ตาม การแสดงรายละเอียดของรายการสินค้าจะต้องถูกนำมาไว้ในบรรทัดที่เป็น ไอ เอส และ ไอ บี นี้ และโดยหลักการ เมื่อโปรแกรมอ่านค่าและพิมพ์ผ่านบรรทัดในส่วนนี้ไปแล้ว ค่าในตัวแปรที่อยู่ในบรรทัดเหล่านั้น ก็จะเหลือเพียงค่าของบรรทัดสุดท้าย สำหรับกรณีของเช็คครับนี้ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือจะเหลือแต่ข้อมูลของเช็คใบสุดท้ายเท่านั้น ไม่ว่าในใบเสร็จใบนี้จะรับเช็คเข้ามากี่ฉบับก็ตาม แต่ในกรณีนี้เราต้องการจะเก็บค่าไว้ เพื่อนำมาแสดงที่ด้านท้ายของแบบฟอร์มใบเสร็จรับเงิน เราจึงต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการฝากค่า หรือการเก็บค่าของบรรทัดนี้เอาไว้ก่อน ก่อนจะไปแก้ไขหรือทำอะไรกันต่อ เราจะลองเอาเครื่องหมายดอกจันออก แล้วทดสอบสั่งพิมพ์ทางจอภาพดูกันครับ ก็จะเห็นว่ามีการแสดงเลขที่เช็ครับขึ้นมา ที่ส่วนกลางของแบบฟอร์มแบบนี้ครับ ให้ปิดหน้าจอนี้ไปก่อน โดยเราจะทำให้ทั้งสองบรรทัดนี้ทำงาน แต่ไม่แสดงผลออกมาในแบบฟอร์ม โดยวิธีการก็เพียงแค่ลบเครื่องหมายดอกจันทิ้งไป และเพิ่มเครื่องหมายโคลอนเข้าไปด้านท้ายซ้ำอีกตัวหนึ่งแบบนี้ครับ อย่างที่ได้แจ้งแนวทางการแก้ไขแบบฟอร์มเอาไว้ก่อนหน้านี้ ว่าเราจะมีการเก็บค่ารายละเอียดของเช็คที่รับชำระหนี้เข้ามานี้ไว้ก่อน ทั้งเลขที่เช็ค วันที่เช็ค และข้อมูลอื่นๆ ซึ่งเราจะต้องเก็บค่าเอาไว้ตั้งแต่บรรทัดที่แสดงรายละเอียดเช็คตรงนี้ เพราะถ้าโปรแกรมอ่านหรือพิมพ์ผ่านบรรทัดนี้ไปแล้ว ข้อมูลก็จะไม่ได้ถูกเก็บเอาไว้ และเราจะไม่สามารถนำค่าเหล่านี้มาใช้ในภายหลังได้ เราจะเริ่มจากดูว่าในบรรทัดนี้มีตัวแปรใดบ้าง ซึ่งก็จะเห็นว่ามีลูกหนอน buy ลูกหนอน check num ลูกหนอน check date เป็นต้น เราเก็บค่าแยกตามแต่ละตัวแปรที่เห็นนี้ หรือจะเก็บค่าตัวแปรรวมไว้ในตัวแปรใด ตัวแปรหนึ่งของบรรทัดนี้ก็ได้ แต่เน้นว่าต้องฝากหรือเก็บค่าไว้กับตัวแปรในบรรทัดนี้เท่านั้น ด้วยเหตุผลตามที่แจ้งไปแล้วนะครับ ในที่นี้ผมเลือกจะเก็บตัวแปรต่างๆไว้แยกกันตามตัวแปรของแต่ละข้อมูล เช่น หากเป็นข้อมูลเลขที่เช็ค ก็จะเก็บค่าไว้ที่ตัวแปร check num หากเป็นข้อมูลวันที่เช็ค ก็จะเก็บค่าไว้ที่ตัวแปร check date ด้วยเหตุผลหลักๆ สอง ประการคือ เป็นการแยกการเก็บค่าตามลักษณะของข้อมูล และเพื่อไม่ให้การเก็บค่านี้ยาวเกินไป หากไปรวมเก็บค่าไว้ในตัวแปรเดียวกันทั้งหมด แต่ก่อนที่ผมจะบอกวิธีการเก็บค่า ซึ่งจะดำเนินการในส่วนล่างของหน้าจอแก้ไขแบบฟอร์มนี้ ที่อยู่ในส่วนของ Data Spec ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้ก่อนครับว่าในบรรทัดนี้ มีข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องการจะนำไปแสดงที่ด้านท้ายของใบเสร็จ ก็จะเห็นว่ามีตัวแปรลูกหนอน check num หรือคือเลขที่เช็ค ต่อมาก็เป็น check date หรือวันที่เช็ค ถัดมาเป็น amount Q หรือจำนวนเงินในเช็ค สุดท้ายเป็นตัวแปรลูกหนอน Bank Code หรือชื่อธนาคารที่สั่งจ่ายเช็คใบนี้ คราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างหาตัวแปรที่เกี่ยวข้องกันครับ โดยจะเริ่มจากตัวแปร check num อยู่ตรงบรรทัดนี้ ผมจะขออธิบายความหมายของคำสั่งในบรรทัดนี้ให้ฟังโดยสังเขปครับ เริ่มจากลูกหนอน check num ซึ่งเป็นชื่อตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมาเอง จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่พยายามตั้งให้มีความหมาย เพื่อที่หากเรากลับมาดูในภายหลัง ก็จะรู้ว่าตัวแปรนี้ใช้งานเพื่ออะไร ต่อมาเลขศูนย์จะเป็นความยาวที่จะใช้ในการแสดงผล โดยหากใส่เป็นศูนย์จะหมายถึงพิมพ์ข้อมูลออกมาทั้งหมด ไม่จำกัดความยาว แต่หากใส่เป็นเลขอื่นเข้าไป เช่น ยี่สิบ ก็จะหมายถึงให้พิมพ์ข้อมูลของตัวแปรนี้จำกัดความยาวไว้ที่ ยี่สิบ ตัวอักษร คอลัมน์ถัดมาจะเป็น format หรือรูปแบบการแสดงผล ปกติก็จะใช้กับข้อมูลที่เป็นตัวเลข แต่เนื่องจากตัวแปรลูกหนอน check num ใช้สำหรับแทนค่าข้อความ เช่น จะแสดงเลขที่เช็ค ที่ค่าปกติในโปรแกรม Express จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร คิว อาร์ และตามด้วยเลขที่เช็ค ดังนั้นรูปแบบก็จะไม่ต้องใส่อะไรเข้าไป ซึ่งก็จะใช้เครื่องหมายฟันหนู สอง อัน เพื่อแทนค่าแบบนี้ครับ คอลัมน์ต่อมาจะเป็นข้อมูลที่เราจะใช้แสดง เมื่อโปรแกรมอ่านถึงตัวแปรนี้ หรือก็คือตัวแปรลูกหนอน check num พอเรามาดูก็จะพบว่าเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่ชื่อ check num ที่บอกว่าเป็นตัวแปรอีกตัว เพราะถ้าเป็นฟิลด์ข้อมูลที่เก็บอยู่ในไฟล์ข้อมูลของโปรแกรม Express จะต้องมีชื่อไฟล์ แล้วตามด้วยเครื่องหมายลบ และมากกว่า และตามด้วยชื่อฟิลด์ข้อมูล อย่างในกรณีของวันที่เช็ค ที่อยู่บรรทัดข้างล่างนี้ จะเห็นว่าเป็นฟิลด์ข้อมูล ไม่ใช่ตัวแปร โดยวันที่เช็ค ดึงข้อมูลจากไฟล์ ดี เค ที อาร์ เอ็น และฟิลด์ข้อมูลชื่อ check date มาถึงคอลัมน์สุดท้ายนี่แหละครับ ที่เราจะมาฝากค่ากัน โดยคอลัมน์นี้นอกจากจะใช้สำหรับการเก็บค่าหรือฝากค่าแล้ว เรายังสามารถใช้สำหรับการสร้างนิพจน์ หรือการเอาข้อมูลมาผ่านการดำเนินการอะไรบางอย่าง ก่อนนำไปแสดงผล ตัวอย่างเช่น อาจจะเอารหัสและชื่อสินค้ามาต่อกันก่อน ที่จะเอาไปแสดงในแบบฟอร์มเป็นต้น แต่สำหรับในตัวอย่างนี้ เราจะพูดถึงเฉพาะการเก็บค่าเท่านั้น จากการอ่านความหมายของค่า check num ในคอลัมน์หลังสุดนี้ เราจะทราบว่าค่าที่ดึงมาแสดงเป็นตัวแปร และตัวแปรถูกสร้างจากนิพจน์ที่นำฟิลด์ข้อมูล check num จากไฟล์ arr cpcq มาแสดง แต่ไม่ได้เอามาแสดงตรงๆ เพราะตัวแปรดังกล่าวยังถูกครอบด้วยฟังก์ชัน substring โดยเอาเลขที่เช็คตั้งแต่ตัวที่ สาม ออกมาทั้งหมด สิบ ตัว อย่างที่ทุกท่านคงทราบกันว่าปกติเลขที่เช็คในโปรแกรมจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร คิว อาร์ และตามด้วยเลขที่เช็ค ดังนั้นที่เอามาตั้งแต่ตัวที่ สาม ออกมาทั้งหมด สิบ ตัว จึงหมายถึงเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเลขที่เช็คเท่านั้น ไม่ได้เอาตัวอักษร คิว อาร์ มาด้วย และการทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างนิพจน์ขึ้นมา อย่างที่ผมได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ครับ เราจะมาเก็บค่า check num กันครับ โดยไปที่คอลัมน์หลังสุดของบรรทัดนี้ แล้วพิมพ์คำสั่งเข้าไปแบบนี้ครับ ก็คือการสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ สอง ตัว คือ check num หนึ่งกับ check num สอง เพื่อเก็บเลขที่เช็คเอาไว้ ส่วนข้อมูลอื่นๆ เช่น วันที่เช็คจำนวนเงิน เอาไว้มาสร้างกันทีหลังครับ แล้วเราจะลองพิมพ์ค่า check num หนึ่งกับ check num สองออกมาดูกันครับ ให้สร้างตัวแปรลูกหนอนขึ้นมาใหม่อีก สอง บรรทัด ตามจำนวนตัวแปรที่เราเพิ่มเข้ามา เพิ่มในลักษณะนี้ครับ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตรงส่วนของชื่อตัวแปรที่เป็นลูกหนอน จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ แต่ก็พยายามกำหนดให้มีความหมายที่เข้าใจได้ และจำง่ายสำคัญคือส่วนของข้อมูลที่จะดึงมาแสดง ซึ่งอยู่ในคอลัมน์ที่ สี่ ตรงนี้ ให้ระบุเป็นชื่อตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ให้ถูกต้อง ในตัวอย่างนี้ก็คือตัวแปร check num หนึ่งกับ check num สอง อย่าพิมพ์ชื่อตัวแปรผิดนะครับ กลับขึ้นไปตรงส่วนของ Report Frame เพื่อใส่ตัวแปรทั้งสองตัวนี้เข้าไป ตรงตำแหน่งที่ต้องการแสดงเลขที่เช็ค ที่เราตั้งใจจะทำคือใส่ไว้ด้านท้ายของใบเสร็จรับเงิน ดังนั้นก็จะไปส่วนที่เป็นบรรทัด เอส ยู ตรงด้านหลังของข้อความที่เป็นเช็คเลขที่ให้ใส่ตัวแปรลูกหนอน check num หนึ่งกับตัวแปรลูกหนอน check num สองเข้าไปแทนที่ในส่วนของการตีเส้นเดิม แล้วทดสอบพิมพ์ทางจอภาพมาดูครับ จะเห็นว่าเลขที่เช็คออกมาซ้ำกันทั้งสองบรรทัด ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าตัวแปรที่อยู่ในส่วนของบรรทัด ไอ เอส ไอ บี จะถูกอ่านค่าตามจำนวนข้อมูลที่มี ซึ่งปกติก็จะมากกว่า หนึ่ง รายการ ดังนั้นหากเราดึงค่าที่ว่านี้มาใช้ตรงๆ ก็จะเป็นค่าของรายการสุดท้ายที่ถูกอ่านค่าเสมอ ดังนั้นเราต้องสร้างเงื่อนไขก่อนการเก็บค่าเข้าตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ทั้ง check num หนึ่งและ check num สอง ผมจะใช้วิธีประมาณนี้นะครับ คือเช็คว่าบรรทัดนี้ถูกอ่านค่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ถ้าครั้งที่ หนึ่ง ก็เก็บค่าไว้ในตัวแปร check num หนึ่ง แต่ถ้าเป็นครั้งที่ สอง ก็เก็บค่าในตัวแปร check num สองแทน เราต้องสร้างตัวแปรอีกตัว เพื่อเก็บค่าว่าบรรทัด ไอ เอส และ ไอ บี นี้ถูกอ่านค่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ก็ทำเหมือนเดิมครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัว ผมจะตั้งชื่อตัวแปรนี้ว่า check sequence โดยใช้ชื่อย่อๆว่า check seq ผมจะเอาตัวแปรนี้ไปไว้ในบรรทัดตัวแปรลูกหนอน by ซึ่งอยู่ในบรรทัด ไอ บี เช่นเดียวกับตัวแปร check num ซึ่งจริงๆแล้ว เราจะใส่ไว้ในบรรทัดตัวแปรลูกหนอน check num เหมือนกับตัวแปร check num หนึ่งกับ check num สองก็ได้ แต่เพื่อไม่ให้บรรทัดคำสั่งของ check num ยาวเกินไป และเป็นการแยกชนิดของตัวแปร เก็บไว้คนละที่กัน เพื่อให้โค้ดคำสั่งเป็นระเบียบทำให้อ่านง่ายเท่านั้นครับ เราจะเพิ่มค่าของตัวแปร check seq นี้เข้าไปทีละหนึ่งทุกครั้งที่บรรทัด ib ถูกอ่านค่า ดังนั้นก็จะเขียนเป็นคำสั่งได้แบบนี้ครับ เมื่อเรามีการสร้างตัวแปรขึ้นมา ก่อนเราจะเอาตัวแปรนี้มาใช้งานได้ เช่นนำมาสร้างเป็นเงื่อนไขแบบที่เรากำลังจะทำอยู่นี้ จะต้องมีการประกาศค่าเริ่มต้นก่อน ซึ่งปกติในแบบฟอร์มหรือรายงาน การประกาศค่าเริ่มต้นของตัวแปร จะใส่ไว้ที่บรรทัดตัวแปรลูกหนอน init ตรงบรรทัดนี้ครับ โดยจะให้ค่าเริ่มต้นของตัวแปร check seq เริ่มจาก ศูนย์ เนื่องจากตัวแปร check seq นี้ เราต้องการเก็บค่าในลักษณะของตัวเลข ขอแทรกเกร็ดความรู้ตรงนี้สักเล็กน้อยครับ สาเหตุที่เราประกาศค่าเริ่มต้นไว้ที่ตัวแปรลูกหนอน init เพราะว่าตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรแรกที่อยู่ในส่วนของ report frame ตรงบรรทัดที่เป็น ti อยู่ตรงนี้ครับ และบรรทัด ti นี้มีความพิเศษตรงที่ว่าไม่ว่าแบบฟอร์มนี้จะมีกี่หน้า อะไรก็ตามที่ใส่ไว้ในบรรทัด ti จะถูกอ่านค่าแค่ครั้งเดียวเสมอ ซึ่งจะตรงกับที่เราต้องการใช้กับตัวแปร check seq เพราะเราต้องการให้ค่าของตัวแปรนี้ถูกเพิ่มครั้งละหนึ่งทุกครั้งที่โปรแกรมอ่านค่าผ่านบรรทัด ib ถ้าเราจะทดสอบว่าค่าของตัวแปร check seq มีค่าเป็นอะไร เราสามารถสร้างตัวแปรเพื่อแสดงผลตัวแปร check seq นี้ในแบบฟอร์ม เราจะเขียนบรรทัดคำสั่งในส่วนของ data spec ในลักษณะนี้ แล้วก็นำตัวแปรลูกหนอน check seq ไปวางในบรรทัด ib ก็จะเห็นค่าของตัวแปรนี้ เช่น หากในใบเสร็จใบนี้รับเช็คเข้ามาสองฉบับ ในบรรทัดที่แสดงเช็คใบแรก ตัวแปร check seq นี้จะมีค่าเป็น หนึ่ง หากมีการรับเช็คเพิ่มอีกฉบับ ก็จะเป็นเลขสองและเลขสาม ต่อกันไปตามจำนวนเช็คที่รับชำระเข้ามาตามใบเสร็จใบนี้ แต่ผมจะไม่ทำในส่วนนี้ให้เห็น แจ้งให้ทราบไว้เป็นหลักการก็พอครับ กลับมาที่ตัวแปรลูกหนอน buy อีกครั้ง ไปดูที่คอลัมน์สุดท้ายของบรรทัดนี้กันอีกครั้ง ที่ซึ่งเรามีการสร้างนิพจน์ของตัวแปร check seq เอาไว้แล้ว โดยมีการสั่งให้ตัวแปรนี้ถูกเพิ่มค่าครั้งละหนึ่งทุกครั้งที่โปรแกรมอ่านค่ามาถึงตัวแปรลูกหนอน buy และตัวแปรลูกหนอน buy นี้ก็อยู่ในบรรทัดที่เป็น ib เช่นเดียวกับตัวแปร check num คำสั่งที่ใส่ไว้ระหว่างเครื่องหมายฟันหนู จะเป็นแบบนี้ครับ เราจะเอาตัวแปร check seq สร้างเป็นเงื่อนไขในบรรทัดที่เราเก็บค่าตัวแปร check num หนึ่ง check num สองแบบนี้ครับ อธิบายความหมายของนิพจน์ check num หนึ่งนี้ได้ว่า หากค่าตัวแปร check seq เป็น หนึ่ง ให้เก็บค่าของเลขที่เช็คไว้ในตัวแปร check num หนึ่ง แต่หากไม่ใช่ให้เก็บค่าเดิมของ check num หนึ่งไว้ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ เวลาพิมพ์ผ่านบรรทัด ib รอบแรก ซึ่งค่าของ check seq จะเป็น หนึ่ง ดังนั้นก็จะเข้าเงื่อนไขของการเก็บค่าในตัวแปร check num หนึ่ง ก็จะมีการเก็บค่าเลขที่เช็คใบแรกเอาไว้ แต่พอโปรแกรมอ่านค่าบรรทัด ib เป็นรอบที่ สอง หรือก็คือเช็คครับใบที่ สอง ที่รับชำระเข้ามา ตรงเงื่อนไขของตัวแปร check num หนึ่ง ที่ตรวจสอบว่า check seq จะต้องเป็น หนึ่ง ก็จะไม่เข้าเงื่อนไขแล้ว เพราะ check seq มันกลายเป็น สอง ไปแล้ว คราวนี้ก็จะไม่เก็บค่าของเลขที่เช็คฉบับแรกอีก ซึ่งก็ถูกต้องตามที่เราต้องการแล้ว พอรอบที่ สอง นี้ก็จะเป็นเลขที่เช็คครับใบที่ สอง ซึ่งเราจะไม่เก็บไว้ในตัวแปรเช็ค num หนึ่ง พอเงื่อนไขไม่เป็นจริง หรือจะเรียกว่าเป็นเท็จก็ได้ ก็จะไปเอาค่าเดิมของเช็ค num หนึ่งที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้ มาใช้งานแทน ในกรณีของตัวแปรเช็ค num สองก็ทำแบบเดียวกัน คือหากตัวแปรเช็ค seq มีค่าเป็น สอง จะเก็บค่าเลขที่เช็ค เอาไว้ในตัวแปรเช็ค num สอง แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ให้พิมพ์ค่าเดิมของเช็ค num สองออกมาแทนครับ ถึงตรงนี้หากเราสั่งพิมพ์ทดสอบก็จะพบข้อความแจ้งข้อผิดพลาดว่าไม่พบตัวแปรเช็ค num หนึ่งและเช็ค num สอง เพราะว่าการสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อใช้งานนั้น จะต้องมีการประกาศค่าตั้งต้นให้กับตัวแปรดังกล่าวนั้นด้วยอย่างตัวแปรเช็ค seq ที่เราได้ไปประกาศค่าเริ่มต้นไว้เท่ากับ ศูนย์ ในตรงตัวแปร init ซึ่งสำหรับตัวแปรเช็ค num หนึ่งนี้ ก็จะทำแบบเดียวกัน แต่เนื่องจากตัวแปรเช็ค num หนึ่งกับตัวแปรเช็ค num สองเป็นตัวแปรชนิดข้อความ ไม่ใช่ตัวแปรชนิดตัวเลขแบบของตัวแปรเช็ค seq การประกาศค่าเริ่มต้น จะเขียนแบบนี้ครับ คือเช็ค num หนึ่งเท่ากับขอว่างสิบเคาะและตามด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอน เพื่อคั่นระหว่างคำสั่ง และใส่ตัวแปรเช็ค num สองเท่ากับขอว่างสิบเคาะเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วลองทดสอบพิมพ์ดูทางจอภาพอีกทีครับ เลขที่เช็คทั้งสองฉบับ ก็จะแสดงออกมาอย่างถูกต้อง ไม่มีข้อความผิดพลาดแสดงขึ้นมาอีก และเราจะใช้เงื่อนไขเดียวกันนี้สำหรับการเก็บค่าวันที่เช็ค และชื่อของธนาคารตามหน้าเช็ค รวมถึงจำนวนเงินในเช็ค ดังนั้นคำสั่งทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ครับ สร้างตัวแปรลูกหนอนที่จะใช้แสดงผลใน Report Frame แล้วดึงค่าตัวแปรที่เก็บค่าไว้มาใช้งานให้ครบทุกตัวแบบนี้ครับ สำหรับในบรรทัดตัวแปร init ที่เป็นบรรทัดสำหรับการประกาศค่าเริ่มต้น ก็อย่าลืมเพิ่มตัวแปรทุกตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อเก็บค่าเข้าไปด้วยครับ จะเห็นว่าการประกาศค่าเริ่มต้นของตัวแปรที่มีชนิดของข้อมูลเป็นวันที่ ไม่ใช่ชนิดตัวเลขอย่างตัวแปรเช็ค seq หรือตัวแปรชนิดข้อความอย่างตัวแปรเช็ค num หนึ่งกับเช็ค num สอง เราจะใช้ฟังก์ชันชื่อ ซี ทู ดี ซึ่งเป็นฟังก์ชันสำหรับการแปลงข้อความธรรมดา ให้กลายเป็นข้อมูลแบบวันที่ครับ นั่นคืออีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกทีว่าเราจะต้องประกาศค่าเริ่มต้นให้ถูกต้องตามชนิดของตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาใช้งานด้วยนะครับ เราจะเอาตัวแปรลูกหนอนต่างๆที่สร้างขึ้นนี้ ไปไว้ใน Report Frame ตามแต่ละช่องข้อมูลในลักษณะนี้ครับ ใส่ตัวแปรลูกหนอนให้ตรงกับตำแหน่งข้อความต่างๆ และจัดรูปแบบการเว้นวรรค รวมทั้งเส้นกรอบให้ตรงตำแหน่ง เพื่อความสวยงามครับ เมื่อเสร็จแล้ว ลองทดสอบพิมพ์ทางจอภาพอีกครั้งครับว่าได้ผลถูกต้องตามที่ต้องการหรือไม่ เราจะมาสรุปกันอีกครั้งว่ามีการเพิ่มหรือแก้ไขบรรทัดใดกันไปบ้าง เพื่อให้ได้แบบฟอร์มที่แสดงรายละเอียดของเช็คมากกว่าหนึ่งฉบับ ที่ด้านล่างของแบบฟอร์มใบเสร็จรับเงินกันครับ ผมจะใส่บรรทัดคำสั่งที่เพิ่มหรือแก้ไข ไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อให้สามารถ Copy กันไปวางได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแก้ไขแบบฟอร์มสำหรับวิดีโอชุดนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียในการแก้ไขแบบฟอร์มของโปรแกรม Express กันมากขึ้น เข้าใจแนวคิด หลักการต่างๆ ที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับแบบฟอร์มอื่นๆ ได้อีก สุดท้ายนี้หากพบปัญหาในการทำตามขั้นตอนในวิดีโอ สามารถส่งคำถาม หรือจะเป็นคำแนะนำ ข้อคิดเห็นว่าอยากจะชมการแก้ไขแบบฟอร์มลักษณะใด มาได้ที่อีเมลที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม และพบกันโอกาสหน้าครับ